ไอไอไอหนูรักอิสลามไอไอไอหนูรักอิสลามไอไอไอหนูรักอิสลามเช้าขึ้นมามีดูอา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบเจอกันอีกครั้งนะคะ กับคุณครูอามีนะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านดูอาเพิ่มพูนความรู้ก่อนนะ เอาละค่ะเด็กๆ มาอ่านดูอาเพิ่มพูนความรู้พร้อมๆกันเลย ร็อบบี้ซิดนี อิลมัน วัสซุกนี ฟะฮ์มา เอาละค่ะ หลังจากที่เราอ่านดูอาเพิ่มพูนความรู้กันแล้วนะคะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าโอ้ยเด็กๆดูสิคะข้างหลังคุณครูเนี่ยมีอะไรเต็มไปหมดเลย อ่าใช่เลยค่ะดอกไม้ ไหนใครชอบดอกไม้บ้างยกมือขึ้น อ่าชอบกันทุกคนเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าดอกไม้สวยงาม แล้วก็ดอกไม้ก็หอมสดชื่นด้วยนะคะ คราวนี้เราลองมาดูกันว่าเด็กๆรู้จักดอกไม้อะไรบ้างนะคะอ่าดอกแรกเลยสีเหลืองๆดอกอะไรเอ่ยอ่าเราเห็นบ่อยเลยนะคะ สีเหลืองเห็นแล้วสดชื่นมากเลย ดอกดาวเรืองนะคะอ่าต่อมาดอกอะไรเอ่ยสีแดงสวยสดใสเลย แต่จริงๆแล้วมันมีหลายสีกว่านี้นะคะ แต่ส่วนมากที่เราเห็นก็คือสีแดงนะคะ ดอกอะไรคะอ่าดอกกุหลาบนั่นเองนะคะโรสดอกกุหลาบนะคะ ต่อมาดอกอะไรเอ่ยสีขาวสะอาดบริสุทธิ์แถมยังมีกลิ่นหอมชื่นใจ อ่าหลายคนตอบถูกดอกมะลินั่นเอง หลายๆบ้านก็ปลูกไว้ในบ้านใช่ไหมคะ และต่อมา ดอกไม้อันนี้มันชอบเลื้อยอยู่ตามรั้วนะคะ สีสวยมากเลย เขาชอบเอามาทำเป็นขนมกันนะคะ ชอบเอาเอามาใส่ในขนมกัน ดอกอัญชันนั่นเองนะคะ ลองไปดูที่ที่รั้วบ้านเด็กๆนะคะ ว่ามีดอกอัญชันอยู่หรือเปล่า เอาละ เด็กๆ ดอกไม้มีประโยชน์ยังไงบ้างคะอ่า ใช่เลยค่ะหนึ่งสวยงามนะคะ เด็กๆ ดอกไม้มองไปสดชื่นสวยงามนะคะ ต่อมาสองกลิ่นเป็นยังไงคะ กลิ่นหอมชื่นใจนะคะ ใครปลูกดอกไม้ไว้ในบ้านนะ จะรู้สึกสดชื่นมากเลยนะคะ ต่อมาถ้าสมมติว่าเด็กๆเห็นดอกไม้สวยๆอยู่ตามข้างทางนะคะเออหรือว่าดอกไม้สวยๆที่บ้านเนี่ย เด็กๆจะไปเด็ดมันมาเล่นได้ไหมคะ อ๋อ เอออาจจะได้นะ แต่ว่ามันก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ พอเด็ดมาแป๊บหนึ่งมันก็ทำไมละ มันก็เหี่ยวแล้วนะคะ แต่ถ้าอยู่ที่ต้นมันจะอยู่ได้นานไหมคะ อยู่ได้นานแล้วคนอื่นก็จะได้ชื่นชมมันด้วยนะคะ ที่สำคัญนะ ดอกไม้ยังเป็นเป็นแหล่งอาหารของแมลงต่างๆ อย่างเช่นผีเสื้อแล้วก็ผึ้งด้วยนะคะ แล้วผีเสื้อแล้วก็ผึ้งเนี่ยนะ เป็นนักผสมพันธุ์ตัวยงเลยนะคะ ถ้าไม่มีผีเสื้อไม่มีผึ้งนะ เราก็จะไม่มีดอกไม้ไม่มีผลไม้กินกันนะคะ เพราะว่าผีเสื้อแล้วก็ผึ้งเนี่ยจะบินไปผสมเกสรดอกไม้ต่างๆ ทำให้เกิดเป็นผลไม้ขึ้นมา เอาละ เด็กๆได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องดอกไม้ไปแล้ว ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบของดอกไม้กันนะคะว่ามีอะไรบ้างอ่าหนึ่งดอก สองกลีบดอก สามก้านดอก สี่เกสร และห้ากลีบเลี้ยงนะคะเอาละค่ะ เด็กๆลองไปสังเกตดอกไม้ที่บ้านนะ แล้วก็ถ่ายรูปตัวเด็กๆเองกับดอกไม้ที่บ้านมาให้คุณครูดูด้วยนะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะ เราจะอ่านดูอาปิดประชุมพร้อมกันนะคะซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกาอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตาอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์